ลูกที่มันทานได้แบบฉ่ำๆมันดูยังไงครับ สดกว่านี้ไม่มีละ
อืม หวานจริง
หวานกรอบไหม
อืม
นี่โอ้ลูกเบ้อเริ่มเลย โอ้ล่วงล่วง สดสดเลยนี่ ดูมืออาชีพปอกทุเรียนนะครับโอ้โหปอกวันนึงกี่ลูกนะพี่
ก็มันนับไม่ถ้วนนะครับ
แปลกปุ๊บอืม ดูดูเนื้อ โอ้โห เนื้อสวยพี่ เม็ดเล็กๆ อร่อยนะ นี่นี่นี่โอ้โหแบบนี่นะ อือ สวัสดีทุกคนนะครับผมอ่าช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงฤดูกาลของผลไม้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพามาชิมบุฟเฟ่ทุเรียนนะครับผมเดี๋ยวเรามากินทุเรียนแบบจุกๆกันเลยครับ แล้วก็มี ผลไม้อื่นๆอีกมากมายนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในสวนที่มีเนื้อที่กว่า แปดร้อย ไร่นะครับผมก็คือสวนสุภัทราแลนด์นะครับ จังหวัดระยองนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อตั๋วแล้วก็เข้าไปชมสวนกินผลไม้ด้วยกัน จะมีกิจกรรมหรือบรรยากาศจะเป็นยังไง ไปไปกินพร้อมๆกัน นี่ เราก็ได้ตั๋วกันเรียบร้อยแล้ว ค่าเข้าก็คนละ หกร้อยเก้าสิบ บาท มากันสองคนก็ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาท ก็ซื้อตั๋วเรียบร้อย เดี๋ยวรอรถมารับนะครับ รถรางมารับ เดี๋ยวเข้าสวนแล้วก็ไปกินบุฟเฟ่ทุเรียนข้างในสวนนะครับ ไป พร้อมเดินทางเข้าสวน
ก่อนอื่นขอสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่สวนสุภัทราระยองนะครับ สวนสุภัทราเราก็มีพื้นที่ทั้งหมดนะครับแปดร้อยไร่นะครับอ่าจะแบ่งออกเป็นสองฝั่งนะครับ ฝั่งหนึ่งสามร้อยห้าสิบไร่ อีกฝั่งหนึ่งสี่ร้อยห้าสิบไร่นะครับ ส่วนด้านซ้ายมือฝั่งนี้นะครับจะเป็นต้นทุเรียนที่อายุเยอะที่สุดของสวนนะครับ
โอ้
ต้นนี้ก็อายุหกสิบห้าปีนะต้นนี้
<laughs> ลูกมันเริ่มเลย <laughs> ของจริงไหมนะพี่
ของจริงครับของจริงเราปั้นกับมือ
<laughs> อ๋อกับอ๋อนี่ปั้นกับมือใช่ไหม
ส่วนนี้เราก็จะปลูกทั้งมังคุดนะครับ ทุเรียนมังคุดแล้วก็
อืม
ชมพู่นะครับ ส่วนนี้ ชมพู่เราก็เก็บไปได้หลายรุ่นแล้วนะครับมังคุดเรา
ชมพู่ลูกใหญ่
โอ้จะพูดลูกเริ่มเลยเนาะ
ส่วนด้านหน้าฝั่งขวามือฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนทุเรียนนะครับ ทุเรียนสวนนี้เป็นพันธุ์ก้านยาวนะครับสวนนี้ ส่วนนี้เราจะใช้ระบบน้ำอัจฉริยะในการให้น้ำนะครับ โดยสั่งการด้วยมือถือนะครับ จะมีเซ็นเซอร์นะครับตรวจจับความชื้นบนพื้นดินนะครับ และสั่งการไว้ยังมือถือนะครับ ว่าเราต้องการรดน้ำตั้งไว้กี่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์นะครับ ความชื้น ขวามือ
โอ้
สละเราก็เป็นสละสายพันธุ์สุมาลีนะครับสละเรารสชาติจะหวานอมเปรี้ยวนะครับ สละก็ต้องใช้เวลาถึงเก้าเดือนนะครับ ถึงจะเก็บลูกได้นะครับ
โอ้โห เก็บกินได้
ขออนุญาตชิมได้ครับชิมได้เก็บชิมได้นะครับ
อ๋อเก็บชิมได้เลย
อ่าชิมได้
โอ้มา โอ้นี่เลย ชิมสวนสละก่อน แวะชิมสวนแรกสละ อะไรนะอังสุมาลี
มาลี
<laughs> วินี่นี่นี่ มีดอกด้วย แนะนำหน่อยได้ไหมครับว่าลูกลูกที่มัน ทานได้แบบฉ่ำๆมันดูยังไงครับ อันนี้มันยังไม่แก่ใช่ไหม อ๋ออันนี้ได้ไหม
อันนี้ได้
อ๋อลองลองดูโอ้โหครั้งแรกชิม
น้ำเต็มเลย
โอ้สละ กับต้นเลย
เอาแล้วนะ
เอาเลย
โอ้โห
ระวังนะมันมันมีหนามแหลมๆอยู่สดกว่านี้ไม่มีละ ต้นขนาดนี้ละ สดๆกับต้นขนาดนี้ละ โอ้ลักษณะของต้นมัน เป็นหนาม
ลูกมันก็เลยมีหนามด้วย
แอบ นี่ครับ ชิมครั้งแรก สดๆจากต้น อ้าวลองดูหวานไหม อืม
อืม หวานจริง
หวานกรอบไหม
อืม
อืม
อืมอร่อย
มา
กินเลยนะ
มา นะปอกเอง
ปอกเองนะ
มา โอ้แซ่บไหม
แซ่บมากเลย
ลูกโตๆก่อน นี่โอ้ลูกเบ้อเริ่มเลย มันจะอร่อยขนาดไหนลองดูดิ สดสดสดจากต้นอย่างเงี้ย อืม หวานกรอบ อืมหอม อืม
อมเปรี้ยวนิดๆแต่มันจะติดหวานเยอะกว่า
แซ่บแซ่บ
หวานไหมพี่
อืม
เปรี้ยว
พี่อันนี้มันเป็นดอกมันเหรอ
ใช่ครับ
อันเนี้ยนะ
อืม นี่ดอกมัน
แล้วมันจะมันจะ
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นี่นี่เป็นเกสรมันเราจะผสมเกสรนี้
นะ นี่เกสรมันไหม
ใช่เอาเราจะเอาเกสรตัวผู้มาผสม
อืม
อืม อร่อยแต่กินลำบากหน่อย <laughs> เจ็บมือนะพี่
ต้องเอาถุงมือมา
<laughs>
เราจะยืนเฝ้าต้นเลย
นี่สวนเงาะ
เงาะเราก็เป็นเงาะโรงเรียนครับเงาะโรงเรียนหวานกรอบร่อนนะครับ
โอ้แดงเต็มต้นเลยว่ารอบนี้
มีไหม
มีไม้สอยด้วย
ใช่ครับจอดแวะชิมครับแวะชิมกันครับ
ได้ลง มาชิมกับต้นสดๆเลยวันนี้ โอ้ แดงเต็มต้น นี่ นี่เป็นท่าสอยโอ้ล่วงล่วง อืม
แย่เข้างามสิ
สดสดเลยนี่ เป็นไง
หวานกรอบเนี่ย อืม
นานๆทีนะพี่มันจะได้กินเงาะสดๆแบบเนี้ยจากต้นอ่ะเออมันกรอบหวานเนี่ย
ตอนนี้เบื่อแพง
อืม อืม
ไม่งาม
บุฟเฟ่ทุเรียนนะบุฟเฟ่ผลไม้ต่างๆนะครับ มีข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างนะครับ มีลูกชิ้นนะครับ มีโดนัททุเรียนนะครับ จุดนี้เราจะไม่จำกัดเวลาจุดนี้ลูกค้าสามารถทานได้เรื่อยๆนะครับ
โอ้บรรยากาศร่มรื่นดีมากเลย
ปิดกี่โมงคะ
อ่าปิดห้าโมงครึ่งครับห้าโมงห้าโมงทานได้ยันห้าโมงเลยครับอ่า
โอ้
<laughs> ห้าโมงห้าโมงเย็นเลยครับ
ห้าโมงเย็นเลยไหม
ใช่ครับใช่
ใจเย็นใจเย็นอีกทีห้าโมง
โอ้
อ่า
ไปเรามาถึง
โอเคเชิญครับ
ที่ทานบุฟเฟ่กันละไปเราไปลุยให้จุกๆเลยวันนี้ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ซุ้มที่ทานบุฟเฟ่กันนะครับผมเขาก็มี ผลไม้ให้ทานมากมายเลย ทั้งแตงโมนะครับเงาะมังคุดลองกองนะครับ นี่ก็สามารถเลือกจับทานได้ทุกอย่างครับโอ้นี่เขาก็มีที่เขาปอกไว้ให้ด้วยนี่โอ้เยอะเยอะ เออเงาะปอกด้วย เดี๋ยวเราเดินดูก่อนเดี๋ยวเราค่อย เอาไปชิม อันนี้อะไรเสาวรสเหรอ อืม นี่สลัดที่เราไปชิมกันมาเมื่อกี้ อ่า ทุกอย่างจากสวนเอ้ยนี่วัด นี่
โดนัททุเรียน
โอ้เออโดนัททุเรียนเดี๋ยวเดี๋ยวมาชิมเดี๋ยวมาชิม
ไว้ก่อนเดี๋ยวเอาตังค์กระเป๋า
เออมันมีลูกชิ้น ไปเดี๋ยวเราไปดูทุเรียนก่อนสวัสดีครับ
ครับดูในคลิปได้เลยนะครับ
ครับ เออมีมีมีทุเรียนชนิดไหนบ้างมีแต่หมอนทองใช่ไหมอ๋อช่วงนี้มีแต่หมอนทองครับ เอาดู กรอบนอกนุ่มใน
อ่าก็ใส่ถุงมือแล้วก็จิ้มได้เลยครับ
อ๋อ เอาเรานี่เลยเอาใส่ถุงมือก่อนนี่ เอาลองจิ้มดูเอาไหน
มันใหญ่ไปปะ
โห นี่แหละ
อันนี้เลยเนาะ
อืม สุดยอดแล้วเออ โหมีแต่น่าทานเลยนี่เขาพี่เขาปอกไว้ให้ ดูมืออาชีพ ปอกทุเรียนนะครับโอ้โหปอกวันนึงกี่ลูกนะพี่
ก็มันนับไม่ถ้วนเลยครับ
แปลกปึ๊บ อืม ดูดูเนื้อ โอ้โห โอ้ยเนื้อสวยพี่หลังจากที่อ่าเราไปเดินเลือก ผลไม้ที่ว่าเขาวางต้อนรับเราแล้วนะครับผมอันนี้ก็คือบุฟเฟ่เรากินได้ทั้งวัน เอาขนาดวัน เนี่ยขนาดวันธรรมดานะดูคนข้างหลัง ตอนนี้กำลังเริ่มมากันเพียบเลยนะครับ นี่ก็ ที่เรามาชิมตอนนี้ก็จะเป็น อันดับแรกเลยทุเรียนนะครับ ทุเรียนเป็นช่วงนี้ก็ทุเรียนหมอนทอง ลองกองมังคุดแล้วก็นี่ครับ ไอ โดนัททุเรียนเนาะเราเพิ่งเคยกินครั้งแรกเหมือนกันแล้วก็พวกส้มตำแก้เลี่ยน
มีสลัดด้วย
มีสลัดด้วยมา เดี๋ยว ปีนี้ยอมรับว่าเพิ่งได้กินทุเรียนแบบว่า จุกๆวันนี้แหละนี่ครับดูดู ให้ดูเนื้อ แหวกดูเลย เนี่ยโอ้โห แทบจะไม่เห็นเม็ดอ่ะ ดูดูนี่
ยังไม่ถึงเวรอะไรวะ
อืม อืม นี่
อื
เม็ดมีแค่เนี้ย
ม
เนี่ย เนี่ยดูดิ มีนิดเดียวเม็ดอ่ะเนี่ย
เมื่อกี้แอบชิมไปแล้วหวานมากเลย
โอ้โห มา จุกๆกันไปเลย ทุเรียนเน้นๆวันนี้ เขากินได้ทั้งวันแต่ว่าเราจะกินได้กี่ชั่วโมงแค่นั้นแหละ อืม
อย่าพูดถึงชั่วโมงเลย
อืม
ครึ่งชั่วโมงนี่ <laughs> กินให้มันหมดนะ
แต่แต่ทุเรียนมันแก่
เม็ดเล็กมากเลย
ไม่เล็ก เราเราหวานจริง อืม อืม
เนื้อไก่ฉีกเลย
อืม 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 หวานอร่อย
อันนี้เราเอาแบบพอดีกินมาเนาะ
อืม
เขามีหลายแบบให้เลือกนะกรอบนอกนุ่มในเนื้อแข็งเนื้อนิ่มก็มี
อันนี้ก็จะเป็น กรอบนอกหน่อย กรอบนอกนุ่มใน เนี่ยก็ไม่เละมากไม่พอได้กิน
พอดีกิน
นี่โอ้โหแบบเนี้ย อืม อืม โอ้ถ้าเนื้อแบบนี้จะสักสิบจานนะ
เดี๋ยวเราไปเอามาให้อีก
<laughs>
กินให้หมดนะ
อืม พูใหญ่ พูเดียวเกือบอิ่มแล้ว
เดี๋ยวไปเอาเม็ดเล็กๆมาลองบ้าง
อืม นี่จัง อืม
เรามามีแต่เม็ดใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ
เนี่ยแกะออกมาเลยปื๊ด วันนี้ก็อันนี้อาจ อันนี้ก็แบบเละหน่อย เอากัดงี้เลย งี้เลย อือหือ อือหือ จุกแน่วันนี้เลอะแน่วันนี้โอ้โหฉ่ำมาก
หวานไหมเนี่ย
อืม หวานหวาน อร่อยแหละ
เดี๋ยวมาคอยดูว่าเราจะ กินได้ทั้งหมดกี่จาน
อือหือ
แต่มันต้องคั่นอย่างอื่นด้วยนะ
อืม
ถ้ากินทุเรียนอย่างเดียวนี่ไม่ไหว
แต่นี่เละมือเปื้อนหมดแล้ว
เขาบอกว่าถ้าเม็ดไหนกินไม่ได้เอาไปเปลี่ยน
เนี่ยอันนี้ไม่ได้ไปเปลี่ยน
<laughs> ไปเปลี่ยน
<laughs> เราเลือกภูเล็กมาอีก สามจานนี่
เราลองชิมเม็ดเล็กๆดูบ้าง
อ่า แต่เม็ดเล็กๆอร่อยนะนี่นี่นี่โอ้โหแบบ
เนื้อยังสวย
เนื้อดีมากอ่ะเออเม็ดนิดเดียว เออลองชิมดู ชิมแบบจุกๆเลยโอ้โห แต่เม็ดเล็กอ่ะมันกินอร่อยนะกินง่ายกว่า กว่าภูใหญ่อีกนะ
อืม
อืม
หวานมาก
อืม
ชอบเนื้อแบบนี้
อืม มันอันนี้อันนี้เนื้อกรอบนอกนุ่มในใช่ไหม
พอดีกิน
มันไม่เละนะเออพอดีกินไม่เละ อืม อืม แซ่บแซ่บ กินทุเรียนแบบจุกๆนะครับวันนี้ อ่าเรามาตั้งแต่เก้าโมงคิวแรก คนคนค่อนข้างที่จะ ไม่เยอะมากแต่พอเริ่มสายๆมาประมาณสักตอนนี้ก็สิบ สิบเอ็ดโมง ตอนนี้เริ่มมากันละ อันนี้เป็นวันธรรมดานะครับไม่ได้ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์คือพี่เขาบอกว่าถ้าเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ย มันจะคนเยอะแล้วก็ พวก ผลไม้เงี้ย ทุเรียนต้องต่อคิวเลย ครั้งแรกที่เรามาชมสวนนะครับ มากินบุฟเฟ่ต์อย่างนี้ก็ ถือว่าแพงไหมคุ้มไหม ก็ถือว่าเป็น คุ้มในบรรยากาศ ในรสชาติ ในการเข้าชมสวน คือเขาก็มี ผลไม้หลายๆชนิดที่ให้เราเดินเข้าไปชิม ชิมที่ต้นเลยอ่ะ หกร้อยเก้าสิบบาทต่อหัวนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับหกร้อยเก้าสิบบาทต่อหัว ถ้าใครมีโอกาสได้มาเที่ยวระยองก็อยากขอแนะนำก็มาแวะที่นี่ได้ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงนี้ก็ปลายฤดูกาลแล้วก็ค่อนข้างที่ว่าเขาจะเก็บเกี่ยวผลไม้เกือบจะหมดละ แต่ก็ยังมีให้ให้ชมอยู่ แต่ถ้าหลังจากนี้ปุ๊บก็ ทางสวนเขาบอกว่าเปิดอยู่แต่ว่าอาจจะเป็นผลไม้นอกฤดูก็จะมีให้กินแต่ว่าที่ต้นก็ไม่มีละที่สวนไม่มีละผลไม้หลังจากเดือนนี้ไปแล้วเนาะ
ตอนนี้ก็ใกล้หมดแล้ว
อืม
มีเป็นบางอย่าง
อ่า อันนี้ มังคุด ทำไมทำไมถึงต้องกินคู่กันเพราะว่าทุเรียนเนี่ย มันเวลาเรากินเยอะๆไปปุ๊บมันจะร้อน เราก็เลยกินมังคุดตบท้ายสักหน่อยนะ
แก้ร้อนใน
เพราะอ่าแก้ร้อนในเพราะว่ามังคุดอ่ะมันมันเป็นธาตุเย็น มันจะช่วยแก้ร้อนในได้
แก้เลี่ยนได้ด้วย
อ่าว่าแต่เราเอามานี่มันจะกินหมดไหมเนี่ย
ไปไปเอาใหม่
นะตอนนี้ทุเรียนหมดไปสามสี่จานแล้วตอนนี้ อิ่มบุฟเฟ่ต์แล้ว เดี๋ยวเราเดินทางต่อกัน ในระในในระยะทางกลับนี่ ประมาณร้อยห้าสิบไร่ เดี๋ยวไม่รู้ว่าเขาจะมีกิจกรรมอะไรให้เราแวะดูบ้าง ไป เดินทางกลับกันเลย เนี่ยนั่งหน้าเลย
เราจะแวะฝั่งนี้ก่อนนะครับ และจุดนี้จุดแรกนะครับ
โอ้นี่เป็นน้ำผึ้ง
แวะชิมน้ำผึ้งกันก่อนนะครับ
มันมันจะต่อยเอาไหมเนี่ย
ค่ะ ก็สามารถต่อยได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเราไม่ไปแหย่หรือว่าทำอะไรให้เขาตกใจอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่บินมาต่อยเรานะ
อืม
ค่ะผึ้งเราทั้งกล่องนี้นะคะ จะมีอยู่ประมาณสามถึงสี่หมื่นตัว แต่ว่าในกล่องนึงมีนางพญาผึ้งแค่หนึ่งตัวนะคะ เนี่ยค่ะจะเป็นนางพญาผึ้งคือตัวนี้เห็นไหมคะค่ะ ตัวจะยาวกว่านิดนึงสีส้มๆไม่เหมือนใครนะคะ
อืม
ค่ะนางพญาก็จะมีหน้าที่วางไข่ค่ะเขาสามารถวางไข่ได้สองพันฟองต่อวันนะคะ
อืม
อายุของเขาอยู่ได้ประมาณเจ็ดถึงแปดปีเลยค่ะ มีตัวเดียวในหนึ่งรังหนึ่งกล่องนะคะ
อืม
ที่เห็นเหลืองๆนั่นก็จะเป็นเกสรดอกไม้นะคะ เป็นอาหารของผึ้งที่เขากินเข้าไปแล้วออกมาเป็นขี้ผึ้งมาสร้างเป็นรังแบบนี้นะคะค่ะแล้วก็ที่เห็นเยอะๆเนี่ยจะเป็นผึ้งงานผึ้งงานก็เป็นเพศเมียแต่ว่าไม่สามารถวางไข่นะคะ มีหน้าที่ไปทำงาน อยู่ได้แค่ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันก็ตาย แล้วก็จะมีอีกประเภทหนึ่งคือตัวผู้
อืม
ตัวผู้ก็จะเป็นตัวอ้วนๆใหญ่กว่าผึ้งงานแบบนี้นะคะ ในหนึ่งรังหนึ่งกล่องมีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของผึ้งงานตัวผู้ ก็ไม่ต้องทำงานค่ะ รอผสมพันธุ์กับนางพญาอย่างเดียวนะคะ ผสมพันธุ์ครั้งเดียวเขาก็ตายค่ะ ตัวผู้
จะกระเด็นออกมานะคะ ไม่ต้องบีบให้รังเขาแตกเขาหักนะคะผึ้งก็ไม่เสียเวลาสร้างรังใหม่ด้วยค่ะ น้ำผึ้งของเราก็จะ
ชิมชิมน้ำผึ้ง
ช้อนที่สองขยะข้างหน้าซ้ายมือขวามือเลยนะคะชิมเสร็จแล้วเราไปข้างหน้าค่ะเราจะมีน้ำผึ้งมะนาวให้ชิมอีกนะคะ
<laughs> อ่ะ
แล้วก็จะมีวิธีทดสอบน้ำผึ้งแท้ให้ดูค่ะ
อ๋อ เอาลองชิมดู น้ำผึ้งสด
มีวิธีการทดสอบให้ดูก่อนแล้วว่า
ช้อนยังไม่พอหยิบเพิ่มได้
ๆอืม
มีน้ำผึ้งที่บ้านหรืออะไรเงี้ยค่ะเราจะได้ลองมาทดสอบดูนะคะเป็นรูปตาข่ายหกเหลี่ยมเหมือนรังผึ้งแบบนี้เลยค่ะเห็นไหมคะค่ะไม่ว่าน้ำผึ้งอะไรก็ตามนะคะ
ค่ะชิมเสร็จแล้วเราไปข้างหน้านะคะเราจะมีน้ำผึ้งมะนาวให้
ถ้าเป็นของแท้จะเป็นแบบนี้ทุกอย่างเลยนะคะ ถ้ามีน้ำตาลหรือน้ำเชื่อมผสมก็จะละลายไปกับน้ำใช่ค่ะเทน้ำเปล่าลงก่อนแล้วก็ร่อนแบบนี้ค่ะ
เอาเอาเขย่ากับน้ำเปล่าใช่ไหม
ถ้ามีน้ำตาลมันก็จะละลายไม่จะไม่มีความเย็นค่ะ
ชิมดูชิมดู
ได้แล้วนะคะน้ำผึ้งมะนาว
แก้ร้อนในพวกนี้
อ๋อ
ค่ะ
เอาเลย อ่ะลองชิมดู
สนใจก็ซื้อกลับบ้านไปทำกินได้ค่ะ ถ้าเป็นขวดขวดละสามร้อยนะคะ เป็นแกลลอนหนึ่งพันค่ะ ถ้าซื้อสามขวดแปดร้อยนะคะ
น้ำผึ้งมะนาว
เนี่ยค่ะมาชิมได้นะคะ
อ่าเดี๋ยวจะเป็นน้ำผึ้งมะนาวแล้วก็มีขายนะคะเป็นแก้วอย่างนี้ค่ะ
ค่ะน้ำผึ้งมะนาวก็มีขาย
อืม
แก้วละหกสิบบาท
ด้วยนะคะเป็นแก้วละหกสิบบาทนะคะเนี่ยเกสร
อืม สดชื่นดี
สดชื่นดีไหม
ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ
สดชื่นไม่หวานมากไม่
คนเราเอาไปกิน
อืม
เปรี้ยวมากกำลังดี
มันก็ล้างสารพิษแก้ภูมิแพ้นะคะ เอาไปชงใส่น้ำอุ่นน้ำร้อนหรือว่ากาแฟค่ะ อ๋อแก่ใช่เป็นเกสรจากดอกไม้ค่ะแต่ไม่
อืม อร่อยอร่อย หลังจากที่เราไป ทัวร์สวนแล้วก็ ไปกินบุฟเฟ่กัน มาเรียบร้อยแล้วก็ไป ทัวร์ดูกิจกรรมต่างๆข้างในสวนเนาะ ก็นี่ก็เดินทางกลับแล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ติดตามรับชมนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ยิม ชาแนล ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ